ให้ดูกวักใบโพยักษ์นะครับ ไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่ข้างบ้านนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันศุกร์เดือนพฤษภาคมนะครับวันที่จำไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ มาหวัดดีกันในป่านะครับแต่ไม่ใช่ป่า บนเขาสูงนะครับป่ายางนะครับโน่นครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู เสน่ห์จันทร์ โคลบ แล้วก็ โนรามั่งอะไรมั่งไม่รู้จะเจอแบบไหนมั่งนะครับแล้วก็มาเก็บไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ยืนอยู่บนต้นยางนะครับ อันนี้ไม้ อันนี้สายพันธุ์ก็แบบนี้นะครับ เยอะอันนี้แบบนี้เยอะนะครับ เขาเรียกต้นอะไรแล้วผมก็ลืมแล้วต้นกระดูกกบ อันนี้เวลาเขาขึ้นยอดใหม่เขาจะด่างนะครับแต่พอนานๆไปไม่นะครับนี่ครับสายพันธุ์ของเขานะครับมีเยอะมากอันนี้ ด่างสวยนะครับแต่ว่าเวลาเขาขึ้นยอดใหม่นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย FC ทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคน เวลาว่างก็ได้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับแต่วันนี้มาพามาดูที่ก็อยู่ตามธรรมชาตินะครับ ดูตัวแรกกันเลยนะครับ โคลบครับโคลบ โคลบนะครับ นี่ก็ใช่นะครับนี่ก็โตเต็มที่แล้วนะครับนี่ครับ มันจะแตกต่างกันนะครับกับจันมโนราจันมโนราหูใบเขาจะแคบกว่านี้หน่อยนึงนะครับนู่นครับจันมโนราเดี๋ยว ให้ดูนะครับ นี่ก็โคลบนะครับ นี่นะครับจันโนรา นี่นะครับ ใบก็จะแหลมๆยาวๆหน่อยนะครับนี่ต้นขนาดลงกระถางเลยนะครับ เพื่อนๆสั่งมาด้วยนะครับเราก็เลยขึ้นมาเก็บบนนี้ให้เพื่อนๆดีกว่านะครับ เพราะที่บ้านมันโดน อากาศมันร้อนเกินนะครับเพื่อนๆมัน พอฝนตกและแดดออกนี่ใบไหม้ บางต้นก็ถึงกับตายเลยนะครับ นี่ครับจันมโนรานะครับเห็นไหมครับ จันมโนราครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสั่งไป ถ้าเพื่อนๆสั่งมา หลังจากผมลงคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ผมจะ ใส่เห้าไว้ให้ด้วยเลยนะครับ กันเวลาเพื่อนๆเอาไป เพื่อไปเวลาไปปลูกต้นนี้มันตายเห้ามันเขาก็ได้แตกใหม่ขึ้นมานะครับ ผมจะแถมเห้าไว้ให้เลยนะครับ จันมโนรานะครับ โคลบนะครับใหญ่มาก นี่เขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับอยู่ในป่ายางนะครับ เป็นป่าที่มีสิทธิทำกินนะครับ โคลบนะครับนี่ จันมโนรานะครับ ใบก็จะยาวๆกว่าสักหน่อยนะครับหูเขาจะ หูนี่เขาจะชิดนะครับชิดกว่าสักหน่อยนึงใบก็ยาวกว่าสักหน่อยนึงนะครับ มันก็อยู่ตามธรรมชาติของเขานะครับเขาชอบอยู่ที่ร่มๆแบบนี้นะครับแสงลำลอยนะครับ นี่ครับ เกือบจะไม่โดนแดดเลยนะครับโดนมาก็ทะลุ ไม้อื่นมานะครับ แต่ดูทีหนึ่งเหมือนจันมโนรานะครับ แต่น่าจะเป็นโคลบนั่นแหละครับ ก็เวลาเขาโตนี่เขาจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ นี่ก็ไอสายพันธุ์นี้ไม่ด่างนะครับไอที่ผมว่ากระดูกกบเมื่อตะกี้นั่นแหละครับแต่สายพันธุ์นี้ไม่ด่าง แต่ถ้าสายพันธุ์นี้ก็เขาด่างเวลา เขาขึ้นยอดใหม่เขาจะด่างชัดมากนะครับแต่พอนานๆไปนี่ครับมันจะเป็นประๆแบบนี้นะครับ ปลูกง่ายครับอันนี้หักไปก็ติดนะครับ มีเยอะนะครับไอ้ของแบบนี้บ้านผม ถ้าเพื่อนๆอยากได้ สั่งมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้โดยไม่คิดตังค์นะครับไอ้ต้นไหนนั่นนะครับ กระดูกกบนี่โนรานะครับเห็นไหมครับ ใช้ขนาดปลูกทั้งนั้นเลยนะครับ ผมจะเอาแบบ แต่บางชนิดนะครับผมจะแถมเห้าไปให้เหมือนไอ้พวก โคลบจันมโนราอะไรพวกนี้ได้นะครับอย่างอื่นเห้าก็หายากเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวป่านะครับวันนี้ เข้าไม่ลึกนะครับ จะมาเอา สัก 2-3 ตัวนะครับ 2-3 ชนิดวันนี้นะครับคือ มโนราโคลบแม่จันเขียวใบโพนะครับที่ผมว่าที่ผมเรียกนั่นแหละเขียวใบโพเขียวใบโพนั่นแหละหรือเขียวป่านั่นแหละครับ มันก็มีอยู่หลายชนิดนะครับเขียวป่า นี่ โคลบนะครับแบบนี้นะครับนี่ สังเกตง่ายๆแสงเข้าหน่อยนะครับหูใบตรงนี้เขาจะยาวออกมาแล้วก็ใบเขาจะ เป็นรูปคล้ายๆผีเสื้อนะครับนี่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆสั่งมาผมอยาก จะใส่ให้ต้นขนาดนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าต้อง กล่องผมเล็กนะครับต้องขออภัยด้วยแต่สัก อาทิตย์หนึ่งมันก็ฟื้นนะครับ ผมจะส่งเน้นส่งสดนะครับ เพราะบ้านผมขอให้ใส่ กล่องอย่างเดียวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆผมก็เลยนี่ไงครับว่าจะ ใส่ แถมเห้าไปให้ด้วยเลยนะครับแต่บางชนิดนะครับไม่ใช่ทุกชนิดนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับนี่ครับ คูลบนะครับนี่คูลบ คล้ายๆกับจันมโนราเลยนะครับ นี่ก็คูลบนะครับ นี่ตัวนี้จัน คูลบ สับสนอีกแล้วครับเพื่อนๆสับสนอีกแล้ว สวยนะครับต้นนี้ฟอร์มสวยเลยนะครับความสูงก็ประมาณ 60-70 เซนนะครับแต่ช่วงนี้เขาจะมีดอกนะครับต้นนี้สวยนะครับใบเยอะด้วย แต่มีดอกก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็มีเง่าแล้วนะครับนี่ครับ ครับ จันเขียวยังไม่เจอนะครับเขียวป่าเขียวใบโพที่ผมว่านั่นแหละครับ ให้เพื่อนๆดูโคลบมโนราไปก่อนนะครับ นี่ครับ โคลบนะครับแบบนี้โคลบนี่นะครับเอ้าเขาเห็นไหม เขาถางเขาตัดหญ้าหรือเขาถางป่ายางนะครับ นี่เง่าเขานะครับ ยาวนี่เลยนะครับนี่ครับ นี่ก็เปื่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับเห็นไหมครับ ก็อยู่คล้ายๆกันนะครับจันมโนรากับโคลบแต่ว่า จันมโนราหูจะชิดนะครับ และโคลบใบก็จะป้อมๆกว่านะครับ นี่ครับจันมโนราเห็นไหมครับหูก็จะชิดกว่า แยกแทบไม่ออกเลยนะครับ แต่โคลบใบก็จะสั้นกว่านี้หน่อยนึงนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ นี่เฮาเลยมีดอกนะครับครับ เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผม ค่อยถ่ายให้ดูอีกดีกว่านะครับ นี่ครับเพื่อนๆ จันมโนราที่ก็โตนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บางใบก็หูใบจะชิดหน่อยนะครับ นี่ความสูงเกือบ โอ้โห เม็ดครึ่งได้นะครับนู่นครับต้นก็อยู่นู่น โตมากนะครับนี่เพื่อนๆเลี้ยงให้โตได้ถึงขนาดนี้นะโอ้มันน่าดูนะเพื่อนๆนะ สวยมากครับ นู่น นู่นนู่นไอ้นู่นไม่รู้ มันรกนะครับไม่อยากเข้าไปไม่รู้จะเป็นใบกลมหรือเปล่านะครับใบกลมก็หายากนะครับเพื่อนๆไม่มักจะเจอเขานะครับ รกไม่กล้าลงไปหรอกครับนี่อยู่ในป่ายางนะครับ โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆใบ เบลเลอร์บาร่าเลยนะครับ อยู่ใกล้กับค้างคาวนะครับ ใบใหญ่จริงๆนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะน่าจะเป็นโคลบนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูดีกว่านะครับ จะสั่นๆหน่อยนะครับ มันค้างคาวครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับไอ้นี่ปลูกยากครับผมเคยปลูกแล้วไม่ค่อยจะติดนะครับ เอาที่ปลูกง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับ โอ้โหเพื่อนๆดูสิครับใบๆ อันนี้โคลบนะครับ ยอดใหม่เขานะครับ ใบมันแฟบเลยนะครับ ดูต้นก่อนสิครับเพื่อนๆ โอ้ย เกือบจะกลางฝนได้เลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> นานๆได้เข้ามาดูสักครั้งหนึ่งมันสบายใจนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ตรงนี้มีแสงหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ได้แสงดีเขาโตดีนะครับ แต่ว่าตอนเช้าอาจจะไม่โดนเลยนะครับมาโดนตอนเที่ยงสักหน่อยนึง กินได้หมดนะครับบ้านผมนี่กินได้หมด เคยเอาไปแกงอยู่นะครับแกงส้มอะไรพวกนี้นะครับเอาไป ทำผัก ลวก เผาไฟทำผักเหนาะอะไรได้นะครับผักแก้มอะไรได้นะครับ ไซส์โตๆนะครับต้นนี้ ความสูง ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ครับลกครับเดี๋ยวขึ้นกลับก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปหา โคลบ ไปดูโคลบ ต้นไซส์ขนาดขุดนะครับ ครับ ครับมาถึงที่ ดงโคลบแล้วนะครับนี่ครับ สวยนะครับ นี่ขนาดแถมพอดีเลยนะครับเท่านี้นะครับมีเง่ามีอะไรด้วยนี่ครับเดี๋ยวค่อยเก็บไปนะครับต้นนี้ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ก็จันมโนรานะครับ ขยับเอาอีก นี่นะต้นใหญ่ๆเขาโคลบนี่นะครับ ใบก็จะสั้นๆป้อมๆหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ต้นนี้ถ้าส่งไปก็ โอ้ยต้องหากล่องใหญ่ๆหน่อยนะครับใบก็อาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ป่าธรรมชาตินี่อย่างว่านะครับ ผมเลยต้องเลือกต้นขนาดเหมาะส่งให้ไปเพราะอย่างนี้เองนะครับ นี่เห็นไหมครับ โคลบนะครับ ยอดใหม่เขานี่นะครับเขาเป็นติดเชื้อโรคนะครับนี่ครับแต่เขาไม่ตายก็หรอกนะครับ นะครับแสงอาจจะเข้าหน่อยนะครับ นี่ครับ รกนะครับรกมากเลย ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับ รกจนน่ากลัวเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นที่ชุ่มชื้นน้ำอยู่ด้วยนะครับ โอ้โห รกมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับไอ้นี่ ที่ผมว่าเขียวใบโพนี่นะครับ นี่นะครับ ใบก็คล้ายๆใบโพเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ใช่นะครับนี่ครับ คล้ายใบโพมากเลยนะแต่ใบโพเขาจะมีหางติ่งยาวไปหน่อยหนึ่งนะครับที่ผมเรียกเขียวใบโพ เพราะสาเหตุนี้เองนะครับ ต้นนี้ขนาดเลยนะครับ เริ่มระแวงอีกแล้วครับ โอ้ย <coughs> กลัวครับกลัว โคลบนะครับโคลบ นี่มาดูต้นโตเขาอีกนะครับโคลบ นี่ครับนี่ ใบเขาจะถ่างออกแบบนี้เลยนะครับถ้าโคลบนะครับ ผมก็เคยส่งผิดส่งถูกไปแล้วนะครับบางทีนึกว่าโคลบต้นเล็กๆพอโตขึ้นมันเป็นไอ้จันมโนรา แต่มันก็เป็นเสน่ห์จันอยู่นะครับมันก็สวยอยู่นะครับ โคลบ ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ ความยาวของใบฟุตกว่านะครับนี่ดูแบบนี้ ดูมือผมนะครับ นี่เลยครับ เขียวใบโพ นี่ครับเขียวใบโพ มันเขียวนั่นแหละครับแต่ใบเขาคล้ายๆใบโพผมก็เลยเรียกเขียวใบโพนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ แต่เขาอยู่ที่แบบนี้ไม่ค่อยจะสวยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปปลูกนี่เวลาเขาขึ้นฟอร์มสวยมากเลยนะครับ ว่าจะมาดูไอ้โน่นด้วยนะครับใบกลม หูชิดนั่นแหละครับนี่ครับ ต้นนี้สวยมากเลยนะครับโคลบนะครับ มีเง่ามีอะไรด้วยนะครับ2 3นี่เง่าก่อนนะครับ2 3เนี่ย2 3หน่อนะครับ2หน่อ แต่ยอดอะไรเขาไม่ค่อยสวยนะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องยอดเวลาเราเอาออกไป ฉีดยาอะไรให้เขาแช่น้ำยากันเชื้อราอะไรเขาให้เขาก็ดีฟื้นคืนกลับมาเองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ น่าจะเอาไปทั้งเห้าแบบนี้นะครับสวยครับ โคลบนะครับโคลบ นี่มาแนะนำเพื่อน เผื่อคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ไม่รู้ มีอีกไหมนะครับไอ้ ใบกลมนะครับ เขียวใบโพล้วนๆเลยนะครับตรงนี้ เขียวใบโพเขาจะชอบอยู่ที่ชื้นๆแบบนี้นะครับ รกมากเลยเพื่อนๆเอ้ย รกครับรก นี่นะครับ เขาขึ้นใหม่นะครับนี่เง่าเขานะครับเง่าเขาใหญ่มากนะครับเง่าก็เปื่อยไปแล้วนี่ครับ ผมก็เคยเก็บไปจากตรงนี้นะครับ แต่อย่างว่านะครับ คนอื่นเขาก็ต้องการอยู่ด้วยนะครับผมได้ไป2 3 4ต้นคนอื่นมาเหมาเรียบเลยนะครับ สวยนะครับ ดูท่าทางจะหลายหน่ออยู่นะครับนี่ด้วยอ๋อไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ ในหน่อนี้อาจจะใช่นะครับ ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ให้เขาขึ้นสัก 3-4 ใบนะครับ หน่อนี้ล่ะ หน่อนี้ก็ใช่นะครับโอ้นี่ครับนี่ครับนี่ใช่อันนี้เอาไปได้แล้วนะครับเอาไปใส่กระถางไว้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เล็กๆเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ครับ นั่นก็ดอกค้างคาวนะครับ รกนะครับเพื่อนๆไม่รู้จะเดินยังไงอยู่นี่ กลัวก็กลัวด้วยนะครับ กลัวงูอย่างเดียวนะครับ งูก็กลัวเห็บก็กลัว พวกเห็บอะไรน่ากลัวทั้งหมดแล้วครับ นี่ก็โคลบนะครับ นี่ครับโคลบ ฟอร์มใหญ่ๆนี่เม็ดกว่าทั้งนั้นเลยนะครับ มีดอกแล้วนะครับช่วงนี้หน้าเขาติดดอกนะครับ นี่เห็นไหมครับใบเล็กๆเขา มีดอกทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ ใบนี้มันแผลบเลยนะครับใบเป็นมันลื่นลื่นเลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นโคลบใบเสมานะครับเพราะว่าเขา ป่องๆหน่อยนึงนะครับ กับโคลบข้างใต้คนละตัวกันนะครับที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ นี่ใบเสมานะครับแบบนี้นะครับ ไม่มีหน่อเล็กๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลกๆครับเพื่อนๆลก นี่มันเป็นโคลบใบเสมานะครับ ครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโหลนคนตะโหมดด้วยนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆเลยนะครับ เกือบจะได้ กี่เดือนแล้ว เป็นปีกว่าแล้วนะครับทำช่องอยู่นะครับ กับ เสน่ห์จันทร์มั่งสะสมไปนะครับ สมุนไพรมั่ง แล้วก็ตีผึ้งมั่งนะครับแต่ตีผึ้งนี่ผมไม่ค่อยจะถ่ายนะครับเพราะว่าต้องรีบขึ้นรีบลงนะครับเพราะมันสูงมากเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยจะ ครบมือสักเท่าไหร่นะครับเลยไม่ค่อยจะได้ถ่ายนะครับ รกมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็โคลบนะครับ ก็หาได้อยู่นะครับแต่บางที่นะครับมันมีเยอะนั่นแหละครับแต่ว่ามันบางชนิดมันก็หายากนะครับของป่านี่ ของในป่านี่นะครับ นี่จันเขียวนะครับเขียวใบโพที่ผมว่านั่นแหละนี่นะครับ สองต้นนี้สวยเลยนะครับสองต้นนี้น่าจะต้องขอไปนะครับ นี่ครับ เขาอาจจะ ต้นเขาอาจจะเอ็นหน่อยนะครับแต่พอเราไปเลี้ยงสักพักหนึ่งเขาก็ขึ้นดีเองเขานะครับ นี่ก็ใช่นะครับ เขียวใบโพทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็ใช่นะครับเขาก็โตใช้ได้เหมือนกันนะครับเขียวใบโพนี่ นี่ก็ใช่นะครับ ใบมันทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้กับหลวงคนตะโบดด้วยนะครับ เพราะเพื่อนๆทุกคนคนที่เข้าดูทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าไม่มีใครดูก็ไม่รู้จะถ่ายให้ใคร ดูให้ใครรับชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กับหลวงคนตะโบดด้วยนะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ โนลาครับโนลา อันนี้จันเขียวนะครับ ครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนดีกว่านะครับเพราะต้องไปทำงานอื่นนะครับงานผมก็คือ แต่งต้นทุเรียนนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ตัดหมดทุกอย่างนั่นเลยครับที่ว่าเขาจ้างนะครับเพราะผมเป็นคนรับจ้างทั่วไปนะครับ คือ อยู่กับต้นไม้โดยตรงเลยนะครับ บอกกันตรงๆนะครับเพื่อนๆ ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับกับหลวงคุณตะโบนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ